กราบสวัสดีท่านผู้อำนวยการคณะครูและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมุกลินลวา มัญญานนท์โรงเรียนวัดคลองขุนศรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต2ในวันนี้หนูจะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่องก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งจากคนที่ไม่รู้จักค่ะ ฝึกสอนโดยคุณครูโสภิตา โถชาลีอำนวยการฝึกสอนโดยท่านผู้อำนวยการสมบูรณ์ลักษณะวิไลขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เมื่อไม่นานมานี้มีเด็กหญิงอายุ8 ขวบคนหนึ่งเธอชื่อดารัตน์ ดารัตน์ทะเลาะกับแม่แล้วหนีออกจากบ้าน โดยที่ไม่มีเงินติดตัวไปสักบาท เธอเดินออกไปไกลจากบ้านมาก เธอเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา จนจำไม่ได้ว่าไปทางไหน เดินไปจนเหนื่อยและหิว เธอเดินไปเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวของแม่ค้าคนหนึ่ง ที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน ก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยว จะซื้อก๋วยเตี๋ยวอะไรจ้า เส้นเล็กเส้นใหญ่ น้ำตกน้ำข้นน้ำใสก็มีจ้า เมื่อหันไปอีกทาง ก็เห็นดารัตกำลังยืนเกาะร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ ก็ถามว่า จะซื้อก๋วยเตี๋ยวอะไรจ๊ะหนู เส้นเล็กเส้นใหญ่ ดารัตตอบว่า หนูจะซื้ออะไรก็ได้ค่ะ แต่หนูไม่มีเงินเลย แม่ค้าใจดีตอบว่า ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยววันนี้ป้าให้หนูกินฟรี ไม่ต้องจ่ายเงิน แม่ค้าก็ยกก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ให้ดารัต ดารัตกินก๋วยเตี๋ยวด้วยความหิวไปได้ครึ่งชามก็ร้องไห้โฮ แม่ค้าถามว่า ร้องไห้ทำไมจ๊ะหนู ดารัตตอบทั้งน้ำตาว่า เสียงคนที่ไม่รู้จักหนูอย่างป้ายังรักหนูเลย ไม่เหมือนแม่ของหนูที่ไม่เคยรักหนูเลยค่ะ
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูด
แม่ค้าใจดีจึงบอกไปว่า ทำไมถึงคิดเช่นนี้ แม่ของหนูเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เกิด ป้อนข้าวหนู ป้อนนมหนูมาตั้งหลายปี ส่วนป้าเพิ่งให้ก๋วยเตี๋ยวหนูแค่ชามเดียว จะไปรักหนูมากกว่าแม่ได้ไง ดารัตเพิ่งคิดได้ว่าคำพูดของแม่ค้าเป็นเรื่องจริง แม่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เกิด ป้อนข้าวเรา ป้อนนมเรา เอาขนมให้กิน ซื้อเสื้อผ้าให้ ซื้อของเล่นให้ ตั้งแต่เกิด แต่ทำไมเราถึงคิดแบบนี้ ดารัตจึงตัดสินใจกลับบ้านไปขอโทษแม่ แต่ถึงจะถูกตีบ้างทำโทษบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะคิดถึงแม่เต็มทนแล้ว แต่กลับบ้านไม่ถูก เพราะเดินออกมาไกลมาก แม่ค้าจึงพาไปส่ง เมื่อถึงหน้าบ้าน ดารัตก็เห็นแม่กำลังวุ่นวายกับการตามหาลูกสาวที่หายตัวไปโดยไม่บอก แม่ขอให้ญาติพี่น้องมาช่วยกันตามหาดารัตทุกที่ เพราะกลัวว่าดารัตจะถูกรถชนหรือตกน้ำไป เมื่อเห็นดารัตเดินกลับเข้ามา ก็ดีใจมากรีบเข้าไปกอด แล้วถามลูกด้วยความห่วงใยทั้งน้ำตาว่า เหนื่อยไหมลูก หิวไหม แม่ทำข้าวต้มกับขนมที่หนูชอบไว้ให้แล้ว มากินด้วยกันเถอะนะลูก ดารัตโผเข้ากอดแม่แล้วร้องไห้โฮ พร้อมกับขอโทษแม่ว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ทั้งคู่กอดกันด้วยความสุขและความห่วงใย และอยู่ด้วยกันอย่างเข้าใจกัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าพ่อแม่คือผู้ที่มีพระคุณมากที่สุด และรักเรามากที่สุดในชีวิต และบทกลอนที่ว่า ความอบอุ่นที่ได้คือรักแท้ รักแน่วแน่ของแม่มิแปรผัน แม้นเวลาผ่านไปเนิ่นนานวัน ความรักนั้นคงอยู่มิเป็นรอง แม่คือทางสว่างนำดวงจิต สร้างชีวิตลูกให้ไม่มัวหมอง หากภัยพานผ่านมา แม่คุ้มครอง พร้อมปกป้อง ลูกรักด้วยชีวัน ทุกคนต้องรักแม่ให้มากๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
ปรบมือ